เป็นจังไดแด้มือใหม่เฮานี่เนาะ
เคยจำเนาะ
<laughs>
ทางเด้อ เอาจอกหาก่อนเนาะ
เออ
จอกหาเพิ่นก่อน 9,000เดียว
เนอะ9,000 นะจะทอนตู้ก่อน
ก่อน โอ้ต้องเปิดก่อนโอ้ย
<laughs> แม่ค้าใหม่มันก็ยังบ่ชิน เออ
เอออันนี้
โอ้ สวดแห้งบัดนี้บ่ เออ
สวย เอาแบบสวยๆแล้วนะ
<laughs>
เออ เอาแบบสวยๆแล้วนะจบ5,000พี่น้องเอ้ยตัวนี้
อืม อืมบ่ได้กดลงมันแน่นบ่
อือหือ
กดอันนี้นะ
กดอะไร ต้องปั่นมาเดียวได้บ่
ยันบาบาดบัดเดียวได้ดี ใส่วัดที่เดียวไปเลย
เสิร์ฟพร้อมกันเลยเนาะ
แม่น
เดินได้ที่ลูกค้าหลายเนาะพี่น้องขนาดคนใจเย็นแล้วแม่ค้าได้ใจร้อนอีก
เออ
อืม เพลง อืม
อืมมีเขียวเนาะ
อืม
มันยังน้ำยังสีเขียว
อันนี้เฮลบูบอยเคียว
เฮลดีบอยเขียว
เอาใส่ของ
เอ อ
สิใส่เขียวใส่แดงเลยบ่หรือว่าใส่อย่างเดียว
ใส่เบิด ใส่เบิด
ใส่เบิดเลยบ่
เออเบิดชุดเลย
ใส่เบิดสุดเลย ลองเบิ่งว่า
เออ อืม
เออ เอาแบบย้อมผมด้วยเนาะ
อืมตัวนี้ก็ใส่เลยนี่ก็
เออแดงใส่ละกัน
ใส่เบิดแล้ว ตายแห้งมานเนาะ
ใส่แหกมานประเภทมานและ
เออ อืม
อันนี้จอก5,000พี่น้องอันนี้จอก
จอก 8,000เออ
8,000เนาะ
มันก็ดื่นกันเนาะ
พัน เออ มื้อนี้ก็ฮ้อนอยู่ได้มื้อนี้
อืม
อ้าวอันนี้ให้ประตูพี่น้องเอ้ยชิม
อ่าขอบใจขอบใจ
จะให้คะแนนลองเบิ่งเออ เป็นจั่งใดเขาทาอยู่บ่
อ่า
เย็นแก้ว ประตูลืมนุ่มมาจากประตูนะเขาทาโอ้
นุ่มบ่ได้ใส่บ่จากจางอยู่
ยลูกค้าคนชุดท้ายเอ้าใส่เอาเองเลย เออเออ
มือกล้องทางนี้เจอว่า
เออ ลืมนุ่ม
นุ่มเนาะ ผู้เฒ่าตะเก้าก็มักนุ่มอยู่ยังบ่ให้นุ่มอ่ะ
ว่ายังบ่เว้าก็แซ่บๆเลย
เออเจ็บๆเลยนะแล้ว
เออแซ่บแล้ว
คือว่าขาดอย่างบ่บ่ได้แล้วเออ
เออ
พิเศษพิเศษเด้ใส่เองเลยวะ
ว่า
แล้วบ่ท่วงกับบ่
เอาตัว มัน คือเย็นกับชุ่มๆด้วย ยุ่ง
ตู้ยงหัว ไม่ข้าไม่กับแบบสั้นๆนะไม่ข้าไม่กันเลย
อ้าวแค่บาท
แค่บาทเด็กคือดูดิเนาะกิน
แค่ ไปไปตองทอด
ตั้งแต่เช้าอ่ะ
น้อยก็ให้ปูน้อยอยู่
แล่นไปซื้อเครื่องปลาดุก
เจ้าห่อศพมาอยู่ห่อ
ซื้อเครื่องมาเตรียมเฮ็ดน้ำแข็งใสเนาะ
แต่มันก็ ยังแล้ว มันหลายเนาะ
สบายดีเด้อสบายดีป้าลุงสบายดี FC เบิดสุทุกคนเนาะ พบพ้อกับแม่น้องอานนท์อีกแล้วเนาะป้าลุงเลย พ้อกันมื้อนี้ก็
มาเฮือนเนี่ยก็เคยกินที่เจ้า
เพิ่มอาชีพอีกเนาะป้าลุงเนาะ
กินอยู่ ผมไม่ได้กินเลยมือ เมื่อนั้นน่ะมาพุ่นนะ
สิมาเอาน้ำ
กินเยอะไปกินกับลูกนะ
เนบูบอยกับ นมใส่นี่ก่อนป้าลุงเนาะไปซื้ออันนี้มื้อเช้าไงเพราะว่า
เจ้าเงินไปนะ
มันบีบสบายนะตามที่
นามานี่บ่
ถามผู้เพิ่
เออ
ตานะ
นเคยขายเนาะเพิ่นว่าใส่ขวดอันนี้นะเวลาเฮาใส่ถ้วยนะมันจะ
เราต้องพูดขายเพื่อนนะ
น้อยก็ให้ได้บ่
สบายเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยให้น้องอนุนล้างไปเรียบร้อยแล้วเนาะ
มันว่าม่วนชื่อว่า
ล้างไว้เตรียมไว้แต่เช้าจัดห้านป้าลุงเนาะจัดห้านใหม่เพราะว่ามัน
เราชื่อแต่ว่าถุงยางผม ช่วงนี้
แบบว่ามันบ่มีหม้องว่างอะนะก็เลยจัดห้านใหม่รื้อห้านใหม่ไปเลยมื้อเช้านี่ค่ะกำลังแล้วป้าลุงเอ้ย
อยู่ไม่ได้เลย ใหญ่ลายเล่า
ก็เลยเปิดสวยแน่
บ้านเนี่ย
พอเรื่อง
จังใดดี
ใกล้ตีกันรู้ว่า
อันนี้เป็นนมเนาะป้าลุงเป็นนมอัน
อย่านะ แม่ทุกคนอย่าเชื่อได้บ่ อย่าเชื่อบ่ผมบอกที่ว่าตีได้เท่านั้นว่ามันน้อยแต่ว่าชื่อเดเดโตเดคือกันให้เท่าตัวเท่าว่าไปทั้งไม่เลยเหรอ
เป็นนมข้นนมมัน นมเหนียวเพิ่นฮ้องเนาะ
เฮ้ยอยู่หลงม่วง
ซื้อมาเป็นผงเลยป้าลุงเลย
เป็นแล้วว่า
โอ้ยตีอยู่แล้ว
ที่ว่า
มันจังหลายๆเนาะ
อยากดูรำดูแรงนี่ลุงทีเก่งทำไรเดี๋ยวนี้
ซื้อเป็นกระปุกนะเป็นปองนะมันเบิดไว
เอาตัวมันเอาตัวไหน
ซื้อเป็นถุงเอาเนาะ
โอ้เจ้าก็ตีอยู่
เนี่ยแต่ขาจังเนี่ยเดี๋ยวผมค่อยทางเฮิงเลยดิ
มันบ่จางมันจะบ่ได้ขังอยู่คุกอยู่ชุมมันกวงอยู่
ถุงละ 100 บาท
ว่าเจ้าไปขังเขาเดือนหกยังกี่บาทมันไกลไม่ได้ไปใช้หรอก
เนาะ
หากเรื่องตุ้ยเรื่องพี่นั่นยังไม่ได้เบิ่งหรอกเอาเบียร์เบิ่งแล้วก็มุ่นเนอะ
หวานขนาดเลย
มันตุ้ยเนาะไก่เนาะจะไปใช้บ่เยอะ
เออ มันกี่บาทมันแท้ไก่ครับ
เขานึ่งเนี่ย
น้องอนุซื้อมา
ว่าเขาขังเนี่ยก็ต้องสลับกันใครรู้
เป็น
นี่เขา
ปล่อยมัน
จอก
นึ่ง
ยาก
พร้อมพี่น้องเนาะเห็นเพิ่นขายอยู่หน้าโรงเรียนอนุนนะพี่น้อง
ให้กิน เมื่อวานนี่กินข้าวนึ่ง แดงกินข้าวเปลือก
เลยซื้อมาเป็นจอกพร้อม
ก่อนนั้นก็กินข้าวแตงบำรุงไม่ได้ปล่อยอะไร
แล้วก็ซื้อเป็นถ้วยพร้อมพี่น้องเนาะมาใส่
แต่ยันในตัวมันไข่แล้วมันเนาะ
เฮ็ดเป็นซองขนาดซองราคา
มันที่เบิ่งเนาะ
เบิ่งกันจนมุนเนาะ
โอ้กี่บาทมันรู้ขัง
ปีได้
โอ้
ลายพุทธ
ยันในตัวไข่
อันนี้ ถ้วยนมข้น
ตีมันหู้
ตัวดีเกิน
พี่น้อง
ไปด้วยโอ้จะไปออกแล้วก็ต้มเต็มหม้อลาบมันเนี่ย
ใส่แล้วนมข้นเนาะ อันนี้นะเพิ่นว่าผู้เพิ่นเคยขายนะเพิ่นว่ามันใส่ยากพี่น้อง
ไม่ได้ให้มัน เสียเวลาปล่อย
ลง
เนาะเรา
ฉันเจ้า
คาตีนไป
ต้องซื้ออันนี้มาใส่มันจังสบายเพิ่นว่า
นี่เจ้า ก็ไงเจ้าไม่ได้ปล่อยที่
น้องนนท์จะมาใส่นี่เนาะ
ตีบ่ายนะตีทางว่าจังงานนี่
เปลี่ยน
บ่ายมันก็เลยเจ้าอยู่ผู้พัดจะปล่อยเชิงเลยเนี่ยนี่
สีแดงฮิวบอยแดง
คือบ่ปล่อยมันเลย
อ๋อนี่โน่นดิ
อุ้ยหอมหอมพี่น้องเลย
มันบ้าเหมือนกันเป็นบ้าที่ต้องปล่อยกับปล่อยชนะกันนี่ ปล่อยทางมันเลยปล่อยลงปล่อยลง
หอมน้ำเฮลบูบอยเนาะ
เออคุณเกี่ยวคุณบอกหน้าคุณแล้วพออยู่เนาะ
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเบิดบ่เนาะรุ่น
ถามมันเช้าแล้วมันพันกันไหน
เมียคนนี้
ขวดหนึ่งพอดี
มา
ดูเอ้ยขวดหนึ่งพอดีเต็มเลย
เนาะ ใช่
ไม่
ว่าไป
โอ้
ว่าไปมาวิ่งเลยว่า
เดี๋ยวมันเผาเรื่อยบอกเมื่อย
เฮ้ยบ่ได้เจ้ามือให้เราอยู่ก่อนเลย
ว่าไปไปเลยใจว่า
เฮ้ย
แล้ว
มันเห็นถ้ามันเราไปเมื่ออื่นนะเอออย่างนี้
บาท โอ้ยเราไปแล้วนี่หาย โอ้ย
เฮ้ยเราสิว่าเรา
เบิดพอดีเนาะ
นี่
<laughs> มาดู
กูเห็นใกล้ทางเลยอะไรนะ
พอดีเห็นว่า ขวดหนึ่งต่ออันนี้
ตีใกล้จะเลยเนาะ
บ่
ใกล้
แต่กะสบายเลยนะเนาะเบิดขวดอันนี้แล้วไล่เท่าไรนะ
ได้นะแก้บ่ได้ มันใช้เงินอยู่ ผ้ากันเราอยู่นั้นไปแล้ว
ป้าบุตรเฮียซะไป เฮียซะไปบ้าง
เจ้าแล้ว
โอ้ยสร้างมาพี่น้องเลย
แม่
เรา
คนเป็นคนใจฮ้อน
ตีเอาของลุงแล้วขึ้นไป แต่เราเห็นมันเลย
เฮ้ยเจ้าไอ้เขาเป็นซื้อไปซื้อ
นี่อันนี้น้ำ
ว่าใบล้มของลุงได้นะ
เคี้ยวตัวนี้เอาเนาะ
ต้องพอลูกมันนี่ลูก
ก็มันตีแล้ว ไปตีตัวเก่งที่ใส่ว่าอยู่ไหน ตีได้มันเป้กับมันโบราณนะ
เจ็บไปชื่อวะ
เจ็บอยู่เลย
อย่างน้อยเขา
จะตีก็ตัวมันเจ็บตัวนะ
ใกล้ เล็กตัวได้
กับพวกแดงเตี้ยคนนี่เนาะอันราคาล้านนึงนี่เนาะ
ก็ไก่วายเจ้าเลย
อ๋อนี่กูอยากตีเลยมันไก่น้อยเนาะ
ประตูมันก็ว่าเรื่องไก่เนาะพี่น้อง
อะไร
วันนี้กับประตูมาเนาะแม่ตู้
เพิ่นไล่อยู่นี่เนาะ
เยี่ยนเรือก่อนครับ
อ๋อเพี้ยนอยู่ก็บ่อยากตีมันได้ครับว่ามีเรือ
แม่ตู้ลงบุญพี่น้องไอ้ปกตินั่นถ้าว่าแม่ตู้บ่ลงไปนั้นแม่น้องอนนท์สิได้ลงไปซอยเวียกเพิ่นพี่น้องเอ้ย
แต่ว่าเฮาเห็น แต่ว่าแล้วก็เห็นสีมือนะอยากตีนี่มีแต่ดาวว่าตุ้มจำกันโน้น
มื้อนี้ก็เลยว่า แม่ตู้มาก็เลยให้แม่ตู้ไปเนาะแม่น้องอนนท์ก็ได้เปิดอันว่า
เรียกตัวจำกันแล้วยังลุยว่ะ
เที่ยว
ขายน้ำแข็งใสเพราะว่าพอ
ขา ไม่ขาเว้ย
อานนท์ซื้อ
เนี่ยเสียมือ
เครื่องปั่นน้ำแข็งใสมาให้หลายมื้อแล้ว
ตีไก่ดำที่ใจว่า
ไป
พี่น้องเอ้ยเนาะยังบ่ทัน
ป่าไปหลับไม่
ไปตีไก่ว่าโอ้ยนี่แหละใช่กูต้องมาใส่
ได้ขายเลย มื้อนี้ก็เลย อ้าวว่าให้แม่ตู้ไปซะเฮือนบุญว่าซั่นนะ
ยังอยู่นะ
เดี๋ยวแม่น้องอนนท์จะจัดห้านแล้วก็เตรียมแกงขายน้ำแข็งใสพี่น้องเอ้ยเนาะ
นี่ รอมันจะหาแล้ว ทานหมอนี่จะไปคนถึงมัน
แล้วเราก็เลยสามอย่างมีอยู่สามอย่างเลย
นั่นเดี๋ยวก็อย่าเอาไก่ว่า
โอ้ตัวนี้มันคือเป็น
เรียกไก่ดำนะพอดีเสียไก่ตัวมันดำแล้ว
มันกลัวบ่ฮะ
ดูก็เปียนะ
เออไอ้บุญเนี่ยไปตี
นี่เพราะยันว่าก็ที่คอยอยาก
ยันว่าว่าอยาก
ชอบมั้งเนี่ย
มันซึมบ่ตัวนี้
ไปตีแล้วว่าโอ้ยไก่เราเสียคนนี้นะที่ไปว่า
คอยว่า
เอ้า
ที่จับทางมึงบ่
แสดงว่ามันซึมเลยเนาะพี่น้อง
จับทางมึงจับทีนึงมาล้อมึงของทางบ่
โอ้เนาะ
เพราะไก่ตัวนี้ไก่มันห้า
ซื้อมาใหม่ๆก็ถึง
อยู่ที่บอกว่าเขา
ซึมซ้ำพี่น้องเอ้ย
บ่ได้เสียแล้ว
ได้เอาคืนมาคือเก่า
ว่าไก่ ใจตัวมาคอยตัวไหน
เสีย
เสีย
เพราะไก่แม่ยังอื้อไว้เลย
อืม
เพราะผมมีคนใต้
เปลี่ยนน้ำเพิ่นสิได้อยู่บ่เนาะ
คนเตะขึ้นโดยได้ช้ำมิงสีด้วย
อุตส่าห์เทไปจนเต็มได้
เราไม่ใช่
แต่บางเนี่ยนะบางลูกเคยตอนนี้
ว่าซึม มาดูเนาะ
คนที่ตัวใดเขาไปที่
จูงเป็นพวงมาหาคนนี่วิวขนาดชักเหรอ
คือย่อยแห้งแท้
เราจะดินบ่อั้นในไก่แต่เขาเบิ่งมันทีแล้วเขาไก่
โอ้เนาะพี่น้องเอ้ยซึม
เอาไปฉีดมันก็เลย
ได้ใส่ขวดคือเรา
แต่นี่ก็ดังโบราณว่ามีบ่ได้นะการบอกแม่งกับคุณค่า
ซื้อมาใหม่ๆก็ซึมเนาะเนาะ
ไก่ คนนี้เงินอยู่เขาก็อั้นเอาไปอยู่โลก
ถือขวดเขาเจ้าเฮ็ดบ่ดีพี่น้องเอ้ย
คนยาก ว่า คนยากเขาเมาเขาเลยจังคนได้เงินมันไม่ง่าย
เออ
มือนั่นบ่
เออ
ไปกับแม่งพบเจ้าอยู่ดูมือ
เออ
เทกลับคืนพี่น้องเอ้ยเนาะ
แล้ว คั่วมันได้ได้มือน่ะว่าลอง50ตัว2แสนเนาะ
เทกลับคืน
เออ
ไปลุมน้อยใหญ่ดอยสิอีกมือน่ะ
แต่เนาะเมื่อนั้นจึงบ่ได้เงินน่ะยากเขาเมาเขาซื้อ
อืม
โอ้ยตีแล้ว
ว่าอยู่มันคือเหี่ยว่ะแม่น้องอนนท์คือบ่ได้เฮ็ดเหี่ยนะแต่ทำไมมันหัวพี่น้อง
ไก่ แม่เฮ็ดอยู่ตีไทย นี่ตัวตีกูว่ากันแล้วว่าปลาไก่กูดูตัวนี้กูปลาไก่กูเก่งว่ะ
ปุ๊บมันหัว
เออ
ที่ใจโดนอยู่
นั่นน่ะตีไก่ดังเกินเสียไก่
เกี่ยวกันยังไงแล้ว
เขาว่านั่นเฮ็ดให้เป็นตาย้านแล้วนะ
เออตีรถตีไก่กิน
เออ
ว่าคำพูดเขาใจน้อยบัด
เออย่านดีได้
เออ
ว่าย่านนะบาดนี่บัดคือพอ
จะลบยา
นี่ว่าไงคือร้านนึงที่ว่ามันชื่อเพียงแล้วมัน
นี่ก็บุญเนาะ
คือชี้น้ำไก่
เตรียมบุญก่อน
ยอมตีตัวไม่ดีมันก็
ปกติแล้วเนาะ
เออไก่
เฮาก็บ่กล้าซื้อกัน
โอ้
นะไก่ยังไม่ได้เปิดเซิร์ฟเด้
เออ
ก็ง่ายคือบุคคลน่ะตีไก่ละอ่านตีนู้นจะเข้ามานะไก่
ไก่เฮายังบ่ได้ผ่านนะ
มันตีเลย โอ้ตีเลยดูคือกันตัวไก่คอยมาตีไก่นี่ก็
อืม
พอดีกับหนึ่งพอดีเนาะ
ตามรักนี่บอกเอาไปตียังไม่ได้กดโชว์ได้โชว์เนาะ
ซื้ออันนี้มาใส่
อืม
ซื้อตลับมาใส่พร้อมเนาะ
นะโต๊ะมัน
ใส่บุ
นี่เชิงกัน
แต่ตัวมันตีบ่คือกันนะ
นี่
ใส่บุญน้ำแข็งใส
นะ
เป้ บาดปลาดุกคนออกนอกเนาะ
ท่านจะบอกว่า
อืมกล้องตัวนั้นบ่เนี่ย
แม่น
เออ
น้ำแข็งใส
อืม
ลูกค้าก็นั่งถ่าตั้งแต่เช้า
นี่ได้ ขายลองเบิ่งกับแม่นแหกมานี่เนาะ
เออก็ดีเลย
มือ
ให้มาตัวนะ
แหกเออ
แห้งมาใส่รถนะตู้ยงมา
เออให้ผู้
เราติดใจแต่มือร่องบ่
เออคำว่าลุงเล่าแห้งนั่นช่วงที่ขายดีดอกเพราะว่ามันเล่ากับคนมักซื้อกันนะ
เออ
เออ
นี่เนาะเออเพิ่นมีแนวจับอยู่ด้วยแหละเนาะ
แม่นแม่น
เออหมูเพียง เครื่องออกมาก่อน ทดลองเบิ่งแล้วมื้อน่ะ
อืม
<laughs> บ่แสนทดลองเบิ่งแล้วสิเป็นคนแรกเลย
น้อยเขาเนี่ยตาย เราก็มันเรื่อง คนมันคิดว่าแบบ แต่จะได้
นี่
น้ำแดงก็เราไปใส่ปุ๊กอันนี้รถซื้อมาใหม่ๆกระปุกก้นซอดซับ
ว่าเจ้ามาเขาขายที่หาแต่ที่เมื่อตีได้ด้วยเอาแต่นี่พูดฝ่าชื่อ
เออ
ตามไปแล้ว
บ่ดี
ให้หายึด
ก็เลยได้ใส่ขวดมันคือเก่า
มีแนวกอบ่เนาะ
บ่แม่นดอกยังแต่ซอดมาแต่น้ำข้าวเจ้า
เออ
ถ้ากันครับ ช่วย
อันนี้นั่นสิขายจอก8,000ตัวนี้ละจอก 5,000ตัว
ว่าแต่มันลุก เรียน
ทดลองเบิ่งก่อนเนาะ
บัตรนักแล้ว
เอาจอกเท่าไรตู้ มีจอก8กับจอก5
ตัวห้าแล้ว
จอก5 บ่
เออเพิ่นเอาจอกหา
เออเอาจอก5ลองเบิ่งก่อนเนาะ
ที่หลายญาติที่อยู่บด
เออเพิ่นชื่อหลายยันกินหมดลูกหลานก็บ่ได้อยู่เนาะ แต่ก็ยังว่าลูกหลานถ้าว่ายังเศร้าลูกหลานมันหลายแน่บัดนี้
แค่แน่แล้ว
ลองก่อนที่มือใหม่
เออ
ลองดวง
ดิ มือใหม่เป็นอะไรเนาะ
เออ <laughs>
เดี๋ยวมันว่าตัวเองแต่ที่พ่ออยู่ที่เรื่องลาบเจ๊แล้ว
เออไปได้อะตู้หมอนได้จะเอาอยู่บ่
เอาบ่
ฮะ จอกห้าบ่คือจอกแปด เออเอาจอกห้าคือกันตู้หมอนก็
กันเนาะเบิ่งก่อนเด้อเอาแนวตักน้ำแข็งก่อน
นะ
มือยอมแล้ว มือยอมแล้วเดี๋ยว
<laughs> บ่ได้ได้ลูกค้าแตกขึ้นได้มือหยอมด้วย
สะอาดแล้วเห็นว่าน้องมันสิบ่สะอาดเนาะมันนี่แล้วตรงนี้
อืมนะบ่เป็นหยังมันเล่นลงไปเลยพวก
มันตัดทางไปนี่
เออถาดแล้วเนาะ
เออตามทางลงไปพวก
ถาดห่อเนาะมันก็พี่น้องเอ้ยยังบ่แล้วเลยยังเตรียมบ่แล้ว
นะ
ง่ายจัดข้างใหม่เนาะพี่น้อง
นั่งกันต้อง
จัดข้างใหม่
พูดแล้วพูดเท่า ตีดูไม่
โอ้ไปแล้วสวยเอา
ไปเอาเราประกาศแต่มันว่า
เปิดรอบใหม่ได้
อืมเอาไหมครับ เออปั้นก่อนเดี๋ยวก็ออกมาสวยนะ
อาชีพไป
ลมเนาะ
เพราะว่าลมเนี่ย เอาปั้นแล้วเดี๋ยวชวนตักใส่รถ
มาไว้ก่อนยังลมเอาไปเบิดได้
ได้ใจ ต้องการ
อืมอืม
แต่ที่เขาบอก
<laughs> เป็นไดแด้มือใหม่เอานี่เนาะ
เคยจำเนาะ
<laughs>
ครั้งแรกนั่น
อืม
น้องเอ้ย บ่เคยจำผู้เฮ็ดทดลองเมื่อนั้นก็บ่แซ่
เออ มีบ้องกดบ่นี่
แม่นมีมงกด
เออ
เอาหยังตู้ เอาโอ้เอาน้ำมันเลือกเบิ่งเด้อตู้เด้อ เอาจอกหาก่อนเนาะ
เออ
จอกหาเพิ่นก่อน 9,000ตัว
เอ๊ะ9,000 อืมนะจะทอนตู้ก่อน
ตอน
เออ <laughs> ทอนชีวิตบ่
ตอนชีวิตไปมาเดี๋ยวเฮาทอน
อืม
ส่วนเผาอ่ะ เพื่อ เบื่อไป
เอ้าไปนี่แหละ ล้มนี่ดอเนาะ ใช้แนวใดมา นี่เนาะ
เออ
โจ้
เราต้องเปิดก่อนโอ้ย
<laughs> แม่ค้าใหม่มันก็ยังบ่ชิน เออ
เอออันนี้
โอ้ สวดแฮงบัดนี้บ่
ที่พ่อ
เออ
สวด เอาแบบสวดแล้วนะ
<laughs>
เอาแบบสวดแล้วนะ
อืม
เจ้าเดียว
จบหาขั้นพี่น้องไอ้ตัวนี้
ว่าว่าโอ้ยไปทำไมเนี่ย
อืมบ่ได้กดลงมันแน่นบ่
นั่น
หืม
เอาลงมาดีที่บอก
เออกดอันนี้นะ
ตัวนั้นแหละ ต้องปั่นบัดเดียวได้บ่
ยันบาบาดบัดเดียวได้ดี ใส่วัดที่เดียวไปเลย
พูดนี่
เสิร์ฟพร้อมกันเลยเนาะ
แม่น
เดินได้ทีลูกค้าหลายเนาะพี่น้องขนาดคนใจเย็นแล้วแม่ค้าได้ใจร้อนอีก
เออ
ยำก็ทำไปทีแล้วเนี่ย เขาบอกนะคุณมาเลยครับ เรามากินเหล้าเลยครับ
มีจอก8,000
เรามาด้วยมาแล้วเราเอง
อืม เพลง
ทำไปถึงว่า
อืม
ครับ
สมัยคนบ่เคยเนาะ
<laughs>
แต่ยังใหม่ๆอยู่วะ มาแต่งหน้า ตัวน้อยก่อนเนาะ
อืมมีเขียวเนาะ
อืม
มันยังน้ำยังสีเขียว
อันนี้เฮลบูบอยเคียว
เฮลดีบอยเขียว
เอาใส่ของ
เอ อ
สิใส่เขียวใส่แดงเลยบ่หรือว่าใส่อย่างเดียว
ใช่เบิด ใช่เบิด
ใส่เบิดเลยบ่
เออเบิดชุดเลย
ใส่เบิดสุดเลย
ตัวกิน
ลองเบิ่งว่า
เออ
เดี๋ยวผมแบบที่ย่อมผมนะ
อืม
เออ
มันต่าง
เอาแบบย้อมผมด้วยเนาะ
อืมตัวนี้ก็ใส่เลยนี่ก็
เออแม่ใส่ลงไป
ใส่เบิดแล้ว ตายแห้งมานเนาะ
มันจะพูดมาอะไรเลย
ใส่แหกมา
เออ
แบบมือดักนักๆในเด้อพันไม่ค่ากันนะ
<laughs>
แบบสีหวานๆแห้งๆเนี่ย
เนี่ย เป็นลูกค้ายังติดใจเนาะ
เออ สีหวานๆแห้งๆเนี่ยนะไม่ค่ากันนะ
ภาพที่ใจ
เนอะไม่ใช่อ่อนในลูกค้าบ่ติดใจ
คือว่าแล้ว
เออ
เออประเภทหวานแล้ว
ว่าเส้นพ่อน้ำมันน้ำแข็งใสโอ้
ก็ความรู้สึก
ว่าพักรู้เลย
อืม
ก็คือเที่ยอะไร
ไป มาจับเลยน้องมาแล้ว
น่ะ
เดี๋ยวพวกพ่อกูตายคือว่า
อืมอ๋อทำนั้นอืม
เอา เน้นๆเลยพี่น้องเนาะ
อืม
จะบอก
อันนี้ก็
ตัวนี้ยังไม่ได้ใส่บ่
ย่างใส่เอาโบตักเอาเป็น
อืม
ประตูเป็นมือกองให้
ก็นั่งซุกนั่งซุกเลย
น้ำแข็งสิเปื่อยเลยเนาะอันนี้ โอ้ยเนาะพี่น้องเลย
แล้ว ซุก เขาอยู่ตัวใส่ตัวเบิดเขาอยู่น้ำแข็งเกลือเบิด
<laughs>
<laughs>
เมื่อใจโกพอดีน้ำแข็งเปื่อยติ โอ้ยเนาะ เอาเพิ่มให้ละลายแน่ลูกค้าคนแรกวะ ลูกค้าคนแรกเอาละลายแน่
ว่า
อืม
แล้วถึงมาทางไหน
มาไม่ได้ห้างยามาดูห้อง
ทางเก่าเบิดนะ
อันนี้จอก 5,000พี่น้องอันนี้จอก
นี่เราอยู่ที่บ่เราใน
จอก 8,000
8,000เนาะ
ไหน
มันก็ดื่นกันเนาะ
ห้างยาเนี่ย
ครับแล้ว
พัน
อ๋อจะขาย
เขาเราสิดูคือเราเว้า
เออ
เรา
ซีเบิ่งซี
<laughs>
เว้าซื่อๆนะ
เบิ่งให้คะแนนเบิ่ง
อ้าวหนาเราคือเขาเกะ
เนาะ
อืม
เรียบร้อยเลยนะ
เป็นแน่ใด
เกะเรียบร้อยแล้วเราเอายุงเกะ เกะทางหน้ามันน่ะเราสิเคาะ
อืมที่มึงอยู่แซ่บบ่
เป็นว่าทำไป
โอ้อย่างนี้เลยขายยาผิดโลเอาดู
เราเฮ็ดไปแล้ว
อืมเป็นไงคืออยู่บ่
เบิ่งไป
แซ่บ
แซ่บบ่เออแซ่บแล้วให้มักซิบเนาะ
เออ
ซีบ่ประตูลองว่าประตู
เออ เออ
จอกหนึงเนาะ
ลองอยู่
ลองเบิ่งเนาะ
บ่ลองว่ามือกล้องว่าสิลอง
เออ <laughs>
อย่าจับกล้อง
เออ
ลองจอกเท่าไรประตู
ดอกห่านนะ
ลองเบิ่งก่อนเนาะ
เออ
คนเลยคือเขาเลยหลายอย่างเนาะ
ลองไป กดแล้ว น้ำแข็งกันย่อยเลยเนาะน้ำแข็ง
เออ
เปื่อยง่ายเขาต้องเอาออกจากตู้แล้วก็อันนั้นเลย
อันก็มาเป็น
ต้องใส่กระติกน้ำ
ใส่ตู้เลย
ใส่กระติกไว้เวลานั่นน่ะเอาอย่างเอาออกมาปั้น
บ่ จะอัดความอยู่ อัดตรงนี้กว้างนี่
เราจะอัดว่ามันก็ งูนะ งูว่าแล้ว
อัดตรงนี้เขา
จัก
คูณบ่ยากเอาประตู
แล้วเปิดห้างยา
เปิดห้องพ่วงเนาะ
เปิดขายยา
เอาเบิดคูน้ำบ่ตู้
นะครับผม
เออเบิดกูน้ำแล้วยังฮู้จักว่ามันเมนูมันดีเนาะ
เป็นไรดิ
เออมีลูกค้าถามว่าโอ้เป็นไงน้ำแข็งใสลูกเจ้าแซ่บบ่ แซ่บอยู่ว่ามันใส่มีหยังแน่ก็อยู่
ใส่เบิดคูน้ำได้ติ
เบิดกูน้ำแล้วจัก นุ่มจักหยังมีเบิดนั่นแหละสิดอก
แต่ว่าซื้อมาสามตุ๊กให้บีบสบายว่าตุ๊กหัวซับอ้าว
เออ อืมอ๋อจ้ะ
น้ำแข็งนี่ครับต้องได้ไปเอาอยู่ตู้พุ่นเนาะจังบ่
อืมแต่ว่าเออมันก็สิอยู่ตู้แล้วมันจังบ่ละลาย
จะบ่ละลายเนาะ เป็นอะไรตู้มันเย็นบ่ <laughs> เย็นแขว
มันจะฮอดเนาะ มันจะฮอดกินกัน
เออ มื้อนี้ก็ฮ้อนอยู่ได้มื้อนี้
อืม
อ้าวอันนี้ให้ประตูพี่น้องเอ้ยชิม
อ่า ใช่ใช่
จะให้คะแนนลองเบิ่ง
คือนี่ ใกล้ขวดน้อยเนี่ยจ่อมันคือมีแต่แซงเลย
<laughs> อันนี้จอก 5,000 ตัวนั้นจอก 8,000 ตัว เป็นไรข่าวทาอยู่บ่
อ่า
เย็นเกี่ยวเว้ย
เย็นแก้ว ประตูลืมนุ่มมาจากประตูนะ
นุ่มบ่ได้ใส่มันจางอยู่
เอาท่าโอ้ ยลูกค้าคนชุดท้ายเอ้าใส่เอาเองเลย
พูดอีกแล้วมือกล้อง
เออเออ
บอก
มือกล้อง
มือกล้องทางนี้เจอน่ะ
เออ ลืมนุ่ม
นุ่มเนาะ
ผมว่าอย่าง
ผู้เฒ่าตะเก้าก็มักนุ่มอยู่ยังบ่ให้นุ่มบัด
ว่ายังบอกว่าไปเชี่ยกัน
เออเจ้าเลยนะแล้ว
เออแซ่บเลย
คือว่าขาดอย่างบ่บ่ได้แล้ว
อย่าว่านะ
เออ
เออ
พิเศษพิเศษเด้ใส่เองเลยวะ
ว่า
แล้วยังท่วงกับบอกว่า
เอาตัว มันคือเย็นกับชุ่มๆดูสิ ยุ่ง
ตู้ยงหัว ไม่ข้าไม่กับแบบสั้นๆนะไม่ข้าไม่กันเลย
แค่บัน
ไม่ใช่บัตรนี่คือดูดิเนาะกินนี่มันยังแบบอืออยู่ดิอืออยู่ดิ
แค่ โอ้ผมเออแล้วมันมัวใช่ทั้งนี้มันเอาคือชมอ่ะคือชมชมกับเย็น
ตัว
คือชมกับเย็นตัวมัวแซ่บ
ตัวจะน้ำตาแตกตาแตก
ว่ากายว่าปิ้นมันเอาคือชม ชมกับเย็นตัวดิตัว มันต้องมาใส่ตัวนี้อย่างเงี้ย
จะคือรถที่ตู้โอ้ยแล้ว ไม่น่าเลย
ใจลมเนาะ ไม่ผมไม่ใช่ฉี่
ตัว
แช่
ละ
แบบนี้
แซ่บพอดีเลยเนาะ
แช่เลย
มาแซ่บก็แซ่บเอานะที
แค่นี้ว่ะ
โอเคเลยเนาะ
ทานหมักทิพย์
มักซิบเลยพี่น้องเลย
แม่น
ได้ฉี่แล้ว
เอามันได้แล้วสบัดนี้ผ่านบัดนี้พี่น้องเลย
ทาน
เปิดเด้อพี่น้องเลยมือแรกเนาะเอาน้ำแข็งเข้าตู้ไว้ก่อนพี่น้องเลย อย่ามันเปื่อยเนาะ ต้องเอามาตักเอาอยู่ตู้พี่แดบพี่น้องเอาเสื้อนิดเตือหน่อยนะผู้ใดมาซื้อ มันปรับห้านใหม่พี่น้องเอ้ย มันจัดห้านใหม่เนาะ ประมาณนี้พี่น้องเอ้ยบาทนี่ โต๊ะนี่ก็ไปยืมของตู้แก้มแดงมาก่อนพี่น้องเอ้ยสามเบาแสนเพิ่น ไปหาซื้อโต๊ะมาให้เนาะจังสิเปลี่ยนพี่น้องเอ้ย จัดห้านใหม่ให้ตู้กระแดมออกมาอยู่ข้างนอกบาทนี่ป้าลูกเอ้ยเนาะเพราะว่า ปักเพิ่นกับมัน ตัวน้ำมันแข็งใสอยู่น้ำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ ประมาณนี้พี่น้องเอ้ย กะสิเงียบๆแน่เพราะว่าแม่ตู้ลงไป งานบุญพุ่นพี่น้องเอ้ยเนาะลงไปซอยเวียกเพิ่นอยู่งานบุญทั้งแม่น้องอนนท์กับเผาห้านแล้วก็กลับมาจัดห้านใหม่แน่เนาะก็เลยบ่ได้ลงไปมานี่พี่น้องเอ้ยงานบุญก็ได้เนาะ โดย น้ำแข็งใสเฮาก็เปิดได้เด้อผู้ใดผ่านไปผ่านมาอยากมาอุดหนุนก็แวะเข้ามาได้เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะน้ำแข็งใสเฮา
เรือ ไงเนาะ
พี่น้องเอ้ย เอาป้าลุงเอ้ยเนาะคลิปนี้ก็สิได้ดำลาไปเด้อวันนี้ป้าลุงเอ้ยเนาะ ลาไปก่อนบัดนี้พบพ้อกันใหม่เด้อป้าลุงเอ้ยเนาะโดย สบายดีป้าลุงเอ้ยเนาะ